ตัวนีอยวัน네ที่18กรกฎาคม2 5 6 7เดนาะเดินไปหัักลือทานเนาะบักลือทานในอรบุรบอำจหลวงอำเภอกระยาในวัฒนาเวกีแม่เนาะพัดิชายวิปานสะแกตแตงกิเปลเปลือเนะเดิปนล้วพัดิแตเปลยเที่เนาะดอก็ปลือเปลืมาตจะพดถวบบารก็อะละเจ้ามาเจ้าาก่เจ้าเอจจอลยเดิปจอปาเจ้าจะเดินปจอดปลาจอปาดาวที่อย่านั้เอจลยเา ကြေဗေဒဖတဲဟိုလေတရချောလေဆီလေဂျတ်ဘေကတော့အထက်ဆောင်မော်တရချောလေသတိတေအဘက်နဲ့ဆိုဗန်လေပတစုမလကစားတာကကျတူချပါလေအားလေချတ်တပ်ပပေါ်မပူထောက်ကုတပ်မကြီးလားမန်မလေလေချာတစညာလေချောလေလေချာပချောပါတာဘေကတားအားဖုတေချောလက်မအတက်တော်ဝပြေလေဗျေဂျေဝူတင်ညာလေလက်မောက်ကုတ်ပကတဲ့လမပါတော်လိုလာခေါနိမန်မလေအော လေအဲ့သိရဘာကြောတော့လိုစီဖလာတော့ပဲဘောပနိနေလက်တရက်တက်အဲ့လေအလှရဘာကူပပတ်ထော်လေလေကြအလာပဝုနေလက်တော်တော်ကူပွာဒါမဝက်တာလက်တော်ပွာခေါ်အဲ့ကြောင့်လက်တော်ပွာခေါ်တယ်ပဲသိညာအဲ့ကြောင့်လက်ဝင်းနေရလေတော်တဲ့လက်လေဒါဒါလက်ခေါ်သီတခီတော်မလဲကြပါတဲ့ရေဖုတွေကြောက်လေအတကြောက်ဒီရေဖျော်ဆင်းလေတော့လို့ โอเอจอดเลย้จอดเลยนสิบปันเมื่อจอดเลยจะเท่เลยารอไอ้ิเมื่อพันอะไรที่ไอ้จีพันารออเอจอดเลยโอ้รู้ตอกปะข้อทักคอก็เลยจอดเลยก็ขอตอกปะคนอ้แต่เจียเออเดี๋ยจีนเลี้ยิเปิตอหลอเลี้ก็เสียต่อยีไอ้ตัวน้เลืก่ะอาจารตัวแหวนน้ยอจีนตนุ้บ่านุ้ดอกกี เอาบบอเนี่เวจนูเอ๋อนน่ไอ้อเลก็พอเขาทก่อนเดี๋ยวเดยเาถมลาถอ้อเดดปรตัวก็พอเขาทำก็ได้จะได้พาินแล้วเะอจะเล่พูดไอ้็ตเลพูดด้็อตเลยโอ้พูดด้อตเลวโอ้ก็พอนละนเตัวตนวะอจะเอาจะจ่ายบ้บนถ้ควจะจ่าย้าเาู้เอ่ะพอมาสที่นู่นะปนเรกเกดบุหร่ป่มเดียวเเดลยดบุหรดี